วิธียกเลิกซ่อนโพสต์ใน Facebook มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เวลาที่เรากดไปที่จุด 3 จุดบนโพสต์ตัวเอง หรือว่าโพสต์ที่เพื่อนแท็กมา แล้วไปกดซ่อนจากโปรไฟล์ ปรากฏว่าโพสต์นั้นหายไปจากหน้าโปรไฟล์ของเรา ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเรียกคืนโพสต์ที่หายไป ให้กลับมาแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์เหมือนเดิม ให้ทำแบบนี้นะครับ ก็เริ่มต้นให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเพื่อนๆก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่จุด 3 จุดบนหน้าโปรไฟล์ ต่อไปกดเมนูบันทึกกิจกรรม หน้าต่อไปให้กดกิจกรรมของคุณบน Facebook ต่อไปนะครับให้เลื่อนลงมา และกดจัดการโพสต์ตรงนี้เลยครับ หน้าต่อไปให้กดตัวกรอง เสร็จแล้วกดหมวดหมู่ ต่อไปให้เลือกโพสต์ที่ซ่อนจากโปรไฟล์ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับหาโพสต์ที่จะให้กลับไปแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์เหมือนเดิม จากตัวอย่างนะครับเป็นโพสต์นี้ก็ให้เรานะครับกดไปที่จุด 3 จุดของโพสต์ได้เลยครับ จากนั้นนะครับแนะนำให้เพื่อนๆกดดูตรงนี้ก่อนนะครับ และลองมาเช็คอีกทีนะครับว่าเป็นโพสต์ที่เราจะยกเลิกซ่อนถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ให้กดย้อนกลับในหน้านี้ เสร็จแล้วให้กดจุด 3 จุดอีกหนึ่งครั้ง และกดเพิ่มลงในโปรไฟล์ตรงนี้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราทำตามนี้นะครับ โพสต์ที่เราได้ซ่อนไว้ก็จะถูกยกเลิกซ่อนโพสต์ให้กลับมาแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเพื่อนๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดออก Facebook เสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้ปัดแอป Facebook ออกไป ปัดออกไปแบบนี้ ต่อไปนะครับ ให้กลับเข้าไปที่แอป Facebook และกดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ มันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ Facebook ก็ให้เรานะครับลองเลื่อนดูนะครับว่าโพสต์ได้กลับมาแล้วหรือยัง นี่นะครับ จากตัวอย่างโพสต์ได้กลับมาแล้วนะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เราได้ยกเลิกซ่อนโพสต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ไปยกเลิกซ่อนโพสต์กันได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ